ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ไกลออกไปเฉินเซี่ยงมองเห็นกลุ่มของอสูรกำลังเดินตรงเข้ามาด้วยความระมัดระวังและไม่นานพวกมันก็พบกับข่ายพลังเฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลเล็กน้อยเขานำกระจกหยวนสะกดปีศาจออกมาถือไว้หากกลุ่มของอสูรกลุ่มนั้นเข้ามาภายใน เขาฉวยโอกาสจะใช้กระจกหยวนสะกดปีศาจปลดปล่อยปราณหยวนสะกดปีศาจเข้าทำลายพวกมันเมื่ออสูรหมีและอสูรตัวอื่นๆเดินเข้าไปในข่ายพลังจู่ๆเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกเริงร่า เขาเชื่อมต่อตนเองกับข่ายพลังในทันทีและสัมผัสได้ถึงทุกสิ่งภายในข่ายพลังไม่นานหลังจากนั้นเสียงโหวกแหวกพลันดังมาทางข่ายพลังเฉินเซี่ยงทราบทันทีว่าข่ายพลังของเขาสำเร็จเพราะเหล่าอสูรได้เห็นภาพลวงตางดงาม พวกมันกำลังวิ่งไล่ตามภาพลวงตาที่มันเห็นภายในป่าราวกับต้องมนต์พลางส่งเสียงโหวกแหวกหากมองจากภายนอกจะเห็นว่าพวกมันติดกับเข้าแล้วนี่แค่ข่ายพลังในระดับที่ธรรมดาที่สุดข่ายพลังจะเปิดมิติใหม่ขึ้นมา หากพวกมันเข้ามาภายในข่ายพลังพวกมันทั้งหมดก็จะติดกับซูเหมยเหยากล่าวเฉินเซี่ยงบอกมนุษย์หมาป่าให้รอเขาอยู่ที่นี่ส่วนเขาค่อยๆแอบเข้าไปในข่ายพลังอย่างเงียบๆเขาดึงเขากระจกหยวนสะกดปีศาจออกมาพลางหันมองไปยังเหล่าอสูรที่กำลังสับสนอยู่ในภาพลวงตาแต่ถึงอย่างนั้นอสูรหมีกลับไม่ได้โง่เหมือนอสูรตนอื่นๆมันไม่ได้ยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้มันจะเห็นผลไม้และต้นไม้อัญญยวนหรือกระทั่งทิวทัศน์ที่งดงามราวกับเป็นเรื่องจริงก็ตามซึ่งผิดกับอสูรตนอื่นๆที่ปลิดกินผลไม้อย่างยินดีเอร็ดอร่อย และหัวเราะอย่างมีความสุขภาพลวงตานี้ทำให้พวกมันรู้สึกราวกับได้สัมผัสกับสิ่งที่เห็นจริงๆเพราะข่ายพลังได้หลอนจิตวิญญาณของพวกมันและจิตวิญญาณของพวกมันก็ได้หลอนประสาทสัมผัสได้ห้าของมันเอง ทำให้ข่ายพลังสามารถหลอนประสาทพวกมันได้อย่างสมบูรณ์เฉินเซี่ยงใช้ทักษะเจ็ดสิบสองร่างแปลงจำแลงตนเองเป็นอสูรไม่เพียงเขาจะจำแลงร่างกายของตนกระทั่งจิตวิญญาณก็จำแลงไปด้วยอย่างสมบูรณ์ภายในป่าแห่งหนึ่ง กลุ่มอสูรกำลังหัวเราะสนุกสนานพวกมันดูราวกับกำลังกินสิ่งของจำแลงบางอย่างพวกมันดูราวกับคนบ้าทำให้เฉินเซี่ยงที่ดูอยู่แอบหัวเราะเฉินเซี่ยงเคลื่อนตัวไปทางด้านหลังอสูรหมี นำกระจกหยวนสะกดปีศาจส่องเข้าหามันก่อนจะใช้งานกระจกกระจกปลดปล่อยปราณหยวนสะกดปีศาจสีทองอันรุนแรงเข้าใส่อสูรหมีราวกับลำแสงเพลิงความร้อนสูงกระทั่งทำให้หัวของมันหายไปในพริบตา เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางใช้ฝ่ามือที่เคลือบคลุมไปด้วยปราณหยวนสะกดปีศาจล้วงเข้าไปในหน้าอกของมันแล้วควักเอาหัวใจของมันออกมาจากนั้นหลบออกจากข่ายพลังอย่างรวดเร็วทันทีที่เฉินเซี่ยงออกมา เขาเปลี่ยนข่ายพลังให้กลายเป็นเขาวงกตเพื่อให้พวกมันทั้งหมดติดอยู่ภายในนั้นเฉินเซี่ยงจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดาย เหล่าอสูรที่ติดอยู่ในเขาวงกตของข่ายพลังต่างเดินตามภาพลวงตาไปกระทั่งเข้าไปยังส่วนลึกของข่ายพลังพวกมันไม่สามารถออกมาจากข่ายพลังได้อีกอย่างข่ายพลังนี้ยังมีผลึกศิลาระดับสูงสุดจำนวนมากเป็นตัวขับเคลื่อน ทำให้ข่ายพลังจะคงอยู่ไปหลายวัน เมื่อจัดการเสร็จสิ้นเฉินเซี่ยงก็กลับไปหามนุษย์หมาป่าและรอให้กลุ่มอสูรกลุ่มใหม่เข้ามาติดกับสามวันผ่านไป ด้วยข่ายพลังที่งดงามของเขาทำให้เขาได้ครอบครองหัวใจอสูรถึงห้าดวงกลุ่มอสูรภายในข่ายพลังก็มีจำนวนมากขึ้น หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปย่อมง่ายที่อสูรกลุ่มอื่นๆจากภายนอกจะพบเห็นสิ่งผิดปกติ ซูเหมยเหยาและเป่ยยูยูเสนอให้เฉินเซี่ยงสังหารอสูรขนาดเล็กทั้งหมดภายในข่ายพลังด้วยกระจกหยวนสะกดปีศาจ จากนั้นจึงสกัดกลั่นหัวใจอสูรพวกนั้นด้วยเตาปรุงยามังกรเพลิง เฉินเซี่ยงทำตามที่พวกนางบอก เขาเข้าไปในข่ายพลังและสังหารเหล่าอสูรทั้งหมด นอกจากนี้เขายังได้บอลพลังงานจากพวกมันมากมาย แต่หากเขาไม่รีบเก็บพลังงานเหล่านั้นจะสูญสลายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เฉินเซี่ยงสังหารอสูรทั้งหมด เขานำเอาบอลพลังงานของพวกมันใส่เข้าไปในเตาปรุงยามังกรเพลิง จากนั้นเขาก็ล่ออสูรเข้ามาในวงกตข่ายพลังอีกสามกลุ่มด้วยวิธีการเดิมวันครบกำหนดการแข่งขันได้ใกล้เข้ามา เฉินเซี่ยงในยามนี้ใช้ข่ายพลังล่ออสูรจนทำให้เขาได้รับหัวใจอสูรทั้งหมดสิบห้าดวงทั้งยังมีบอลพลังงานของอสูรขนาดเล็กให้สกัดกลั่นอีกมากมาย หากเขากลั่นบอลพลังงานเหล่านั้นได้สำเร็จ เขาจะได้พลังงานมากมายเพราะอสูรขนาดเล็กนั้นมีจำนวนมากมายมหาศาล ในที่สุดก็สำเร็จ ถึงจะไม่ใช่หัวใจอสูรจริงๆแต่ก็เหมือนมากเฉินเซี่ยงมีหัวใจอสูรจริงๆที่ตนเองหามาได้อยู่แล้วสิบเจ็ดดวงเขาสกัดกลั่นบอลพลังงานที่ได้จากอสูรขนาดเล็กมากมายจนกลายเป็นหัวใจอสูรเทียมอีกสิบห้าดวง ทำให้เขาครอบครองหัวใจอสูรของตนถึงสามสิบสองดวงซึ่งนับว่าเขาหาหัวใจอสูรได้ค่อนข้างรวดเร็วจนผู้อื่นไม่อาจจินตนาการได้หากเขาไม่ได้สังหารว่านเฉวียนแล้วได้หัวใจอสูรมาห้าสิบเอ็ดดวงเขาคงไม่สามารถเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ มีบางอย่างกำลังมามันคือราชาอสูร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นทั้งหัวใจยังเต้นรัว มันมีผู้ติดตามมาด้วยยี่สิบตน ดูเหมือนมันจะค่อนข้างฉลาด เฉินเซี่ยงรู้สึกตื่นเต้นทั้งยังกังวลว่าข่ายพลังจะพังเพราะราชาอสูรนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันอยู่ในขอบเขตสุดท้ายของขอบเขตอันยิ่งใหญ่ ขอบเขตขันติ เลี้ยวเส้าหวิน ศัตรูของเขาในนิกายนักสู้แท้จริงเองก็เพิ่งจะบรรลุขอบเขตขันติ ส่วนเฉินเซี่ยงยังอยู่เพียงขอบเขตวิญญาณ ขั้นต่อไปที่เขาต้องบรรลุคือขอบเขตจิตวิญญาณและขอบเขตขันติซึ่งยังห่างไกลอยู่มาก ใจเย็นใจเย็น เฉินเซี่ยงจับกระจกหยวนสะกดปีศาจไว้แน่น หากอสูรทั้งยี่สิบเอ็ดตัวติดกับข่ายพลังของเขาและถูกสังหารลงที่นั่น เขาก็จะได้หัวใจอสูรเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดดวงเมื่อรวมกับอีกสามสิบสอง ดวงที่เขาสะสมได้ย่อมได้หัวใจอสูรที่หาเองเกินห้าสิบดวง ท่านราชา พวกเราถูกล่อมาที่นี่หรือเปล่า หลายวันที่ผ่านมาพรรคพวกเราถูกไอ้พวกมนุษย์ปีศาจสังหารชิงหัวใจอสูรไปมากมาย อสูรหัวพยัคฆ์กล่าว อย่าได้กลัวไปไอ้มนุษย์ปีศาจพวกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก มันอาจจะสังหารเจ้าได้แต่กับข้ายังห่างไกลในดินแดนลี้ลับแห่งนี้ข้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดชายคนหนึ่งกล่าว ชายผู้นี้คืออสูรที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ร่างกายท่อนล่างของมันเป็นรูปร่างแมงป่องขนาดยักษ์ ลำตัวท่อนบนเป็นรูปร่างมนุษย์ มือทั้งสองข้างเป็นเหมือนคีมคีบขนาดใหญ่ หางเป็นตะขอแหลมเหมือนแมงป่อง ทำให้ผู้อื่นยากจะเข้าใกล้ตัวมัน นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้เห็นราชาอสูร ตอนนี้เขากำลังตรวจสอบข่ายพลังและเตรียมกระจกหยวนสะกดปีศาจ เขาคาดการไว้แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง ราชาอสูรแมงป่อง อสูรแห่งหุบเหวป่าทมิฬอาจจะเป็นเพราะลูกน้องของมันหายตัวไปมากมายทำให้มันมาตรวจสอบที่นี่ เมื่อมนุษย์หมาป่าได้กลิ่นมันพลันรู้สึกหวาดกลัวเฉินเซี่ยงยังคงซ่อนตัว เขากำลังเตรียมข่ายพลังอย่างระมัดระวังเพราะราชาอสูรยังไม่เข้ามาในข่ายพลัง กลิ่นของเม็ดยาร้อยอสูรนั้นเย้ายวนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังอัดแน่นไปด้วยพลังงาน แม้เป็นอสูรขนาดเล็กที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้ยังได้กลิ่นไป มีข้าอยู่พวกเจ้ายังต้องกลัวอะไร ราชาอสูรกล่าวดังลั่นพลางเดินตรงไปยังทิศทางของเม็ดยาร้อยอสูร เฉินเซี่ยงหยุดการทำงานของข่ายพลังไว้เพื่อให้พวกมันเข้ามา จากนั้นเขาจึงจะเปิดข่ายพลังอีกครั้ง ถึงตอนนั้น แม้มันจะรู้ตัวก็ย่อมสายเกินไปแล้ว เฉินเซี่ยงกลั้นลมหายใจพลางจ้องมองเหล่าอสูรย่างกรายเข้ามาในข่ายพลัง เขารู้สึกตื่นเต้นและทันใดนั้นเขาก็เปิดใช้ข่ายพลัง เหล่าอสูรรับใช้และราชาอสูรตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายเพราะจู่ๆทิวทัศน์เบื้องหน้าของมันกลับกลายเป็นหุบเหวที่แสนงดงาม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ